อะไร เขาไลฟ์สด
ตกใจหมด
นอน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  หลับ
ก็ยังไม่กินข้าวเลย
อืม ยังไม่ถึงบ้านไผ่เลย หิวเหรอ หิวติ หิว กินก๋วยเตี๋ยว เพิ่นหิวครับ เพิ่นก็เลยตื่นมา หิวไหม หิว หิว
ยังไม่ได้กินอะไรทั้งวัน
เขาบอกว่าเป็นคนกินง่ายนะครับ แต่ผมชวนกินขนมเขาก็ไม่กิน กินข้าว อยากกินอะไรแบบร้อนๆไหม น้ำน้ำ
หนูนอนทับแขนกับฟองอยู่ได้ไหม
เหนื่อยไหม
ถ้าหนูหลับเฉยวะ
พี่ไม่หลับเลย พี่เป็นห่วงงานพรุ่งนี้พี่ ตอนนี้เวทียังลงไม่ได้เลยฝนตกตลอด อืม
งานกลางวันเหรอ
อืม เวทียังลงไม่ได้เลย งานกลางวัน
พายุอ่ะช่วงนี้
แล้วงานกลางคืนสนามก็ต้องย้ายด้วย เพราะว่าสนามมันแฉะ ช่วงนี้พายุเข้านะฮะ เราก็จะมี อ่า คอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ และก็ไม่มีไลฟ์สด
teaser แบบ teaser แบบดีมาก
teaser เราเห็นแล้วแบบเออ จริงๆ จริงๆ บอยเคยกระซิบหลายพี่ๆ แม่ๆ หลายคนที่มาเจอกัน เจอกันบอกว่า เราทึ่งๆผมก็เราก็ห่วงเรื่องดราม่าด้วย เพราะว่ามันมันไม่เคยมีกับศิลปิน ซึ่งเราอ่ะไม่ได้ดังระดับประเทศ เขาดังแค่กลุ่ม กลุ่มของคนที่ชื่นชอบหมอลำ แต่ว่าเราอยากทำทุกคนที่มาคอมเมนต์ทุกคนที่สนับสนุนเออบอกมามือไหนบอกมาสิได้ล่างาน บางคนบอกว่าจะบินมาจากต่างประเทศเลย มันเป็นคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตของหมอลำธรรมดา คนหนึ่ง แอนอรดีก็บอยศิริชัยมันมันคือใครอะแต่ว่ามันจะถึงวันนั้นไหมก็ จับมือแม่ มันต้องได้ละข่อยเป็นคนแบบสู้สุดใจแล้ว ถ้ามันเป็นไปได้ก็สองปีเราทำครั้งหนึ่งก็ได้เนาะถ้ามันสำเร็จ ตอนนี้ก็คือแบบแผนงานระบบทุกอย่างก็คือเราเตรียมกัน
วาง วาง
เตรียมกันมาเป็นเป็นเดือนแล้วนะครับ แต่แต่บอยยังไม่อยาก ยังบ่ทันได้อยากบอก จริง ๆ แล้วก็ว่าสิอดแบบรอเปิด teaser ก่อนดิเออแต่ที่นี่ก็ลูกบ้านทุกคนตอนนี้ค่อนข้างที่จะมีสมาธินะครับ เพราะว่าหลายคนกำลังนอนเบิ่งนอนฟังเนาะ มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ มันจะไม่เหมือนคอนเสิร์ตหมอลำ
มันจะแตกต่างจากหมอลำและก็ทุกๆภาพที่
อืม ที่เคยเห็น
ที่ทุกคนเคยเห็น
ทุกๆภาพที่ทุกคนเคยเห็น
มันคือมันคือเรื่องราวของคนสองคนแล้วมาเจอกันได้ยังไงคะ
บอยตัดสินใจเฮ็ดตอนนั้น บอยก็รู้สึกแบบมั่นใจมาก
มันคือ story
มั่นใจว่าทุกคนจะสนับสนุน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีดราม่าหรือเปล่า เพราะหมอลำไม่เคยมีแบบนี้ หลายคนถ้าสมมติว่ามี teaser ออกไป แล้วมีการปล่อยราคาบัตรออกไปเนี่ย บางคนก็จะอาจ คือคนที่ไม่เข้าใจ ก็อาจจะมองว่า เอ้า บัตรคือแพงแท้ มีอยู่บ่จริงๆแล้ว ไปเบิ่งบอยศิริชัย ไปเบิ่งไสก็ได้บ่ เออ ไปงานบุญงานฟรี บางงานไปดูฟรีก็ได้ เออ ไปเบิ่งแอนอรดี ไปดูไหนก็ได้ ไปตามผับก็บัตรไม่แพง ไปตามงานบุญงานวัดบางที่ได้ดูฟรี แต่ทำไมมาวันนี้เก็บบัตรหลักพันหลายพัน มันมี production ที่มันเป็นงานใหญ่ที่ถ้าสมมติว่าเราบ่อยากบอกว่า คือ คืออยากบอกแค่ว่า อยากให้มันดี อยากให้มันประสบความสำเร็จ เรื่อง อันนั้นเขาบอกบอกดอกเนาะ แต่มันก็ต้องเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆ เพราะว่าทุนกับ กับไทยเดือนตุลาคม ก็ตุลาคมครับ ตุลาคม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆตุลาวันไหนคะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวรอ teaser แต่ตรงวันหยุดครับ ตรงวันหยุด
ตรงวันหยุดเราและแล้วคือเราเราพยายามเราเลื่อนเลื่อนจนแบบ คือต้องให้มันได้เสาร์ใช่ไหมศุกร์เสาร์ใช่ไหม
หาวันที่เหมาะ เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์ ก็คือมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบเลื่อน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 มือ จริง ๆ อ่ะ มันไม่ได้มีอะไรค่ะ มันเริ่มมาจากการจะจัด meeting เล็ก ๆ ในวันเกิดของแอนเฉยๆ
ครับ
แต่มันแบบว่าคือพอเราคุยกันไปคุยกันมา
พี่เราเราคุยกันนี่แหละ เราเห็นแบบ
เพราะว่าวันเกิดพี่ก็คือเมื่อกี้ก็คือจัดแล้วเนาะ
เราเห็นคอนเสิร์ต ใช่ใช่
เออ มันเป็นแบบนั้น แต่เราไม่เคยจัด meeting ที่แบบ เจอกับแฟนคลับเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ เดือนกันยาไหมพี่เดือนกันยามันก็
ชื่อเกาหลีนี่เห็นทุกที่นะฮะ <laughs>
อืม
มาบินมาเลยครับ คือเราเห็นเห็นแต่ศิลปิน สตริงลูกทุ่ง ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเพิ่นจัดเฮาเป็นหมอลำเนี่ย เราเอาหมอลำเราเราเราอยากไปอยู่ตรงนั้นได้ไหม เราถึงเราจะเป็นศิลปินตัวเล็กๆ แต่เราอยากไปอยู่ในพื้นที่ในในจุดนั้น ผมอยากให้ทุกคนมาประกาศศักดานำกันว่า มันบ่รู้ว่ามันสิเป็นเอิ้นว่าเป็นความภาคภูมิใจบ่อะแต่ถ้ามันทำได้อะมันจะเป็นการประกาศเลยนะว่า หมอลำเฮาก็บ่ธรรมดาคือกัน
การดูในครั้งนี้คือมันไม่มันไม่ใช่ดูหน้าเวทีดูทุกคนจะจะได้เห็นถึงบรรยากาศแล้วก็ในทุกๆอย่างที่ที่คนละแบบกัน
เส้นนี้น่าจะ
เพราะฉะนั้นมัน คือมันเป็นจะบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมาตั้งแต่แรกว่าทำไมเราถึงได้กล้าที่จะตัดสินใจทำมัน มันอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็คุยกันแล้วก็แล้วก็อยู่ดีๆก็ไปเจอกับทีมงาน
แต่แต่บอยกับแอนเนี่ย ใช่ใช่
production ที่ทำจริงๆไหม
มันมันสมมันมันมันประกอบกันทุกอย่างเลยครับ
คืออยู่ดีๆเราก็ไปรู้จักพี่เขาแล้วพี่เขาก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ทีมงานที่เป็นที่เป็นผู้จัดเนี่ยฮะทำคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดทำคอนเสิร์ตใหญ่ๆระดับประเทศทำคอนเสิร์ตแกรมมี่นะครับ
ใช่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  เป็นหยังคือสิบ่กล้าเฮ็ดแบบนี้นี่ก็คือแบบนอนคิดกันอยู่แต่ว่าแบบ คือมันก็มีแหละ มีบางทีแบบโอ๊ยยังกลัวนู่นกลัวนี่แต่ว่าคือ
กลัวดราม่าย่านเพิ่นว่าแต่ว่า
คือแต่คือเราจริง ๆเราถ้า ถ้าเกิดเราไม่กล้าที่จะ
อืม
เราก็ไม่โตนะแม้เราก็มีความรู้สึกว่าเออเท่ากับแบบอันนี้บ่ได้
เราไม่กล้าที่จะแหกกฎเราก็ไม่โตจริงๆแหละเหมือนพี่ถ้าพี่ไม่กล้าในวันนั้น
อืมอืมอืมแม่น
พี่ก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เกิดหมอลำใจเกินร้อยขึ้น
อืมอืมแล้วมันก็
ที่ที่ต้องได้ดูแลทุกคนที่สร้างสร้างชีวิตให้กับหลาย ๆ คน
แต่แต่คือหนึ่งในความตั้งใจคือเราอยากเจอทุกคน
ครับ
อันนี้คือในความตั้งใจคือตั้งแต่แรกคือเราอยากเจอทุกคน อยากเจอคนที่ ที่รักเรา อันเนี้ยคือสิ่งเดียวเลยที่แบบที่ที่เกิดงานนี้ขึ้นมา ก็คือแบบเหมือนพลังตรงนั้นมันคือมันเหมือนกับว่าทำไงเราจะได้เจอเขาแบบแบบในลักษณะที่ว่าเราต้องเจอกันแบบทั่วถึงและ และก็มันไม่ใช่แบบเหมือนแบบหน้าเวทีหรืออะไรใดๆแบบถ่ายรูป
อันนี้ร้านข้าวต้มไหม
ถ่ายรูปบ่ได้อิหยังบ่ได้จังสิแหมมันยากแหม
อ๋อ
production ใช่ค่ะ มัน
ทุกอย่างเปลี่ยนหมดครับ production บรรยากาศโชว์
คือ แล้วหนูจะบอกว่า
มันต้องปังครับ
ปกติอะ
และแดนเซอร์ก็จะเป็นแดนเซอร์แบบ อืม
คือมาตรฐานหมดเลยค่ะอืมหนูสองคน คือพี่บอยกับแอมมีหน้าที่ที่แบบไม่ต้องเตรียมอะไรเลย คือมีหน้าที่แสดงนะวันนั้น แล้วก็ทุกๆคนจะต้องแบบประทับใจอ่ะ
ครับ
ประทับใจใน
บอยและแอนสิมีความคือกันนั่นหนึ่งก็คือเป็นคนแบบกล้ากล้าที่จะทำกล้าที่จะทำแล้วคือพูดอะไรคือทำเราจะเป็นคนบ่ลำไรเด้บัตรก็มีหลายราคาตามตาม step เหมือนคอนเสิร์ตใหญ่ทั่วไปนี่แหละครับก็ขอให้ทุกคนแบบไปเนาะ
คือตอนนี้บ่ได้ย้านหยังแล้วค่ะ
แต่ก็
<laughs> แบบต่อให้มันจะมีปัญหาหรือดราม่าอะไรก็คือนับจากนี้ไปก็คือแบบ
เรากลัวอะไรไม่ได้แล้ว
เรา
เพราะว่ามันเดินหน้าแล้วครับผม
ใช่เรา เราเราไม่ได้กลัวอะไรแล้ว
ตอนนี้ใจมิได้คิดว่า ผมจะทำยังไงถึงจะทำให้ประทับใจทุกคนที่สุด
อืม
มันสสสคริปต์หรือ บอยต้องเพิ่ม skill ตัวเองมากมากๆเลยกับงานนี้ ในสิ่งที่หลายอย่าง ไม่เคยแสดงออก บ่เคยเห็นให้ทุกคนเห็น
เออ
จริง
จริงอันนี้จริงอันนี้
อันนี้คือคือผมนี่ฉีกไปเลย
คือ สคริปต์พี่บอยกับสคริปต์แอนเนี่ยโอ้ยไม่รู้ว่าแอนแอนว่าอยากแอนว่าอยากแบบ
อืม มันเป็นสิ่งที่คือคือผมสิบ่ได้สนใจอหย่างแล้ว ผมจะไม่กลัวอะไรแล้ว เพราะมันเดินหน้าแล้ว แล้วผมสิ่งที่ผมที่คิดตอนนี้ก็คือ ผมจะต้องทำให้มันให้ได้ได้
คือเราเราไม่รู้ว่าเราจะเอาอะไรเซอร์ไพรส์แต่อยากให้มันมีเซอร์ไพรส์แน่นอนแต่คือทุกคนต้องไปอ่ะ
อ่า
แล้ว <laughs> เออเซอร์ไพรส์นี่คือแบบจริงจังเซอร์ไพรส์ตั้งแต่แบบ
บาง
วินาทีแรกอ่ะ
บางอย่างเนี่ย อย่างเพลงบางเพลงบอยร้องได้นะ แต่บอยไม่เคยมาร้อง แล้วบอยไม่กล้าร้อง
อืม
ให้ใครฟัง เพราะคิดว่าตัวเองไม่เหมาะ
ไม่อยาก พลาด จริงๆค่ะหนูบอกเลยเอาเอาเอาเท่าที่กำลังเราไหวแต่คือจริงๆอ่ะหนู ไม่ได้อยากให้ทุกคนไปโฟกัสตรงตรงที่ราคาเนาะแต่คืออยากให้แบบโฟกัสที่ ที่บรรยากาศในวันนั้นแล้วก็เราก็ได้มาเจอกันเนาะความรู้สึก
โอ้ยมึงเนี่ย มีแต่คนจองตอนนี้ยังไม่ได้เปิดจองนะครับ
มีแต่คนทักมาเต็มเลย
เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้ครับ มีแต่คนทักมา
เห็นพี่พูดพี่พูดหลายรอบเหมือนกันเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่าแบบจะมีคอนเสิร์ตเปิดขาย
อืม ไม่พี่กระซิบตลอด
แล้วก็พี่บีก็แยบแยบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็
พี่กระซิบตลอด กระซิบแบบที่ที่พี่ไปเล่นกรุงเทพเมื่อกี้เออเอาใจเกินร้อยไปกรุงเทพเมื่อกี้
อืม
ก็จะมีพี่ๆแม่ๆไปก็จะกระซิบยังไงแบบ
จองสองวัน
หยอดกระปุกไว้
ใช่ค่ะคือคือมันจะมีสองสองวันก็คือ
จองสองวันเลย ครับเสาร์อาทิตย์ครับผมวันละหนึ่งรอบ
เสาร์อาทิตย์ วันละหนึ่งรอบ
ครับ วันละหนึ่งรอบ
โอ้ยไม่อยากจะ
ข่อยคือสิเกิดเมิดศาสตร์แล้วล่ะ
เซอร์ไพรส์อีหลี
แบบนอนตายตาหลับอะถ้ามัน ประสบความสำเร็จ
แค่คิดก็แบบว่านี่แล้ว ตื่นเต้นแล้ว
คนอื่นมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆดิที่ที่เป็นศิลปินที่เขาดังระดับประเทศแต่เราอะ เออ เราเฮา
ครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ บัตรหาพันได้สิทธิ์หอมแก้มน้ำบอบอส เอามันต้องพิเศษอยู่แล้ว
ใช่บัตรห้าพันคือพิเศษนะคะบอกเลย
เอาคือโอ้ย
เอานี่ไงไม่ใช่ก็ที่เขาถามอ่ะ
เอ้ย เฮ้ย เอาเรา
ก็เขาถามอะ
เห็นไหมแบบ
เดาซื้อๆมันราคามันยังไม่นี่ราคามันยังไม่ได้ไม่ชัวร์
เสียแผนเลยนี่เออ <laughs> ทำไมกรีดล่ะ
ก็เขาก็ตกใจ
ผม ตอนแรกผมตั้งใจจะพูดเรื่องไลฟ์สดพรุ่งนี้นะนี่
เออจริงอะยาวมาตรง
เออ มันไหลมาอย่างนี้ได้ไง ก็เออเรื่องนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับติดตามตอนต่อไปด้วย
ใช่ใช่ ราคาบัตรยังไม่นิ่งนะทุกคนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไปสรุปกันก่อนเพราะว่าตอนนี้คือ มันยังไม่ได้สรุปกันนะคะว่ามันเท่าไหร่
กรีดแรงมากแม่ว่าซั่น
<laughs> แม่ตกใจ
แต่มันได้ใกล้ชิดทุกคนนะฮะ แล้วก็คือมันก่อนเข้างานมันจะมีแบบ backdrop มี shop มีอหย่างที่เป็นแบบ โอ้ยเนี่ย โอ้ยอย่างงี้ซะ
นะ